เรามากันเป็นกองทัพใครต่อใครก็รู้จักอยากดูดีก็เชิญเข้ามาลาลาลาใครนะใครมีปัญหาอยากจะชวนเจราจามาทำหน้าทำตาบึ้งตึงไม่ดีหรอกนะ ตรงนี้ก็มีแต่หา หาใครที่มีปัญหา แต่อยากจะหาก็มาทางนี้นะจ๊ะหมู่บ้าน
ไอดอลรับเชิญมาในรายการหมู่บ้านสำราญดีในวันนี้คือ โอ๋ ธรรมศักดิ์ ลือภูวพิทักษ์กุล นักร้องแห่งวง P ทู Worship ผู้พลิกชีวิตจากคนเมืองที่ขับรถสปอร์ตหรูหันมาเป็นเกษตรกรในเมืองขับรถกระบะ เริ่มทุกอย่างจากศูนย์ เพราะไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเกษตรเลย ด้วยการลงมือทำ ทำ ทำ และทำด้วยตัวเอง และนำแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาใช้ในการดัดแปลงสนามฟุตซอลกลางเมือง ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ขนาด หนึ่ง ไร่ กลายมาเป็นไร่เกษตรอินทรีย์ พอทำได้ระยะหนึ่ง เมื่อเหลือกินเหลือใช้ ก็เริ่มแบ่งปันให้เพื่อนบ้าน และนำไปขายเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเช่น เนยถั่วและเพสโต้ออร์แกนิก โดยใช้ชื่อว่าฮิปอินทรีย์ฟาร์มวิวพอเพียง ณ ตอนนี้คุณโอพร้อมแล้ว และแน่นอนคุณเก่งทัชยะ พิธีกรคนหัวสูงแหกโลกแหวกจักรวาลก็พร้อมเช่นกัน ขอเชิญพบกับทั้งคู่ได้แล้วครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับคุณโอ
สวัสดีครับ
ความพอเพียงในแบบของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ พอเพียงของเราอาจจะไม่พอเพียงสำหรับเขานะครับ พอเพียงสำหรับเขาอาจจะไม่พอเพียงสำหรับเรานะครับ สำหรับคุณโอแล้วความพอเพียงในแบบของคุณโอคืออะไรครับ
ความพอเพียงของผมต้อง ต้องรู้จักตัวเองแล้วไม่หลอกตัวเอง
ครับ
เพราะว่าความพอเพียงแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ
ฮะ
อย่างที่รู้อยู่ครับก็ถ้าเกิดเรา เรายังหลอกตัวเองอยู่เราเราจะตอบไม่ได้เลยว่าเราพอแค่ตรงไหนจุดพอของเราอยู่ที่ตรงไหนเราเราจะบอกไม่ได้
ครับ ครับ
ครับ
แล้วแล้วจุดพอของคุณโอคือตรงไหนครับ
เราเราต้องดูเรื่อยๆทุกวันอะ
วัดจากอะไรอ่ะ
ว่าจากว่าจากที่เป็นอยู่วันนี้เพราะว่า
ครับ
อย่างที่ ปีที่แล้วเราไม่ได้ทำแบบนี้ปีนี้เราพัฒนาอะไรขึ้นมาบ้างปีนี้เราต้องใช้อะไรบ้างมีอะไรต้องใช้บ้างมีอะไรต้องจ่ายบ้างเราจะพอแค่ไหนอยู่ในระดับไหนอันนี้มันอยู่ที่เรา
ครับ มันสามารถเรียกว่าความสุขในปัจจุบันได้ไหมครับ
ได้ได้ความสุขในปัจจุบันแล้วเราต้องต้องไม่หลอกตัวเองที่สำคัญเพราะว่าถ้าเราหลอกตัวเองมันจะไม่พอทันทีเลยความความพอมันจะอาจจะไม่ใช่ทันที
อ่า ยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้ไหมครับว่าการหลอกตัวเองประมาณไหน
เราอาจจะยังอยากได้อยู่นะ
อืม
เออเรายังยังอยากได้อยู่เรายังอยากจะมีอยู่แต่เราก็บอกว่าเราไม่อยากแล้วเราพอแล้ว
นะ อืม
นะ
อ๋อก็คือ ใจใจอยากได้แต่ปากบอกว่าไม่อยากได้นั่นคือคุณโอ
ใช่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 มันก็ยังไม่ยังไม่พอ
ครับ
ครับมันก็ลึกๆมันก็จะไปแอบอยากได้ของมันอยู่นะครับ
ก็คือบริสุทธิ์ใจที่
ใช่ใช่
ที่เราจะพอเพียงบริสุทธิ์ใจกับความสุขที่เราเป็นอยู่
ใช่ ครับ
นะครับ
และขอแนะนำดารารับเชิญที่จะมาสวมบทบาทเป็นคุณโอ๋ P2WARSHIP ก็คือคุณเอเชิญยิ้ม
ขอเชิญพบกับคุณเอเชิญยิ้มครับ
สวัสดีครับพี่โอสวัสดีครับคุณเก่งสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับเอครับสวัสดีครับ
เคยมีคำว่าตลกบริโภคนะครับคุณเอ
ครับ
แต่ไม่เคยได้ยินคำว่าตลกพอเพียง
ครับ
และจะสวมบทแบบนี้ได้หรือเปล่าครับ
สบายครับคือผมแยกแยะออกระหว่างคำว่าตลกบริโภคเนี่ยความหมายมันคืออะไร
อ่า
คือที่มานะในความเข้าใจของผมรากศัพท์ของคำว่าตลกบริโภคเนี่ยคือมาจากเมื่อสมัยก่อนในคาเฟ่
ครับ อืม
จะมีตลกที่มาเล่นตามร้านอาหาร
ครับ
แล้วมันจะมีมุกในลักษณะของการอยากทานอาหารหรืออยากทานเครื่องดื่มของแขก
อ๋อ
ก็ใช้มุกในการพี่ครับ น้ำน้ำเหลืองๆในแก้วนั้นเก๊กฮวยหรือเปล่าครับ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีรากศัพท์น่าจะมาจากอย่างนั้นมากกว่า
อ่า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 
คืออยากกินของเขาโดยการเอามุกเข้าไปแลกอ่าอันนั้นคือนิยามของคำว่าตลกบริโภคแต่คำว่าตลกพอเพียงนี่คือตลกที่เข้าใจถึงคำว่าพอดีความสมดุลในชีวิต
เอามุกไปแลก ครับ
คือการ ไม่ได้หมายถึงว่าจนจนแร้นแค้นทำตัวอะไรขนาดนั้นแต่หมายถึงว่า หาความสุขใส่ตัวและให้คนในครอบครัวได้โดยที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนั่นคืออยู่ในพื้นฐานของคำว่าพอเพียงครับ
ความพอเพียงของแต่ละคนเนี่ยต่างกันจริงๆนะครับ
ครับ
และมีความรูปแบบที่แตกต่างกันด้วย
ครับ
นะครับและณเวลานี้นะครับไปพบกับความพอเพียงต่างๆนานาในหมู่บ้านสำราญดีครับ ความเพียงพอ ของเขา ใช่ของเรา ความเพียงพอ ของเรา ใช่เขา ไหม ความเพียงพอ แต่ละคน ต่างกันไป อยู่ที่ใจ เพียงพอ ก็สุข
น้อง น้อง เห็นอาม่าพี่ไหมที่นั่งแก่ๆเหี่ยวๆยกเนี้ย ไม่ช่วยอะไรกูเลย อาม่า
นี่นะไอโอนะฉันว่าเนี่ยแกเนี่ยโง่ขึ้นทุกวันแล้วนะ คราวก่อนจะเป็นเกษตรกร คราวนี้จะมาขายสนามบอลไปทำเทือกสวนไร่นาอะไรเนี่ยบ้าหรือเปล่า
เออและสนามบอลเองอะรายได้ในเดือนเป็นแสนแล้วเองจะไปดิ้นรนทำอะไรอีกวะฮะไอ้นี่มันเอาสมองตัวไหนคิดวะเนี่ย
เออ
อ้าวเฮ้ย
อาม่า
เสียงอะไรวะน่ะ
อาม่า
อ้าวไอ้เบนซ์เนี่ยเสียงไอ้เบนซ์น่ะ
มันร้องหาใครอะอาม่า
อาม่าอ้าวเอ๊ะมันก็อยู่กับอาม่าแล้วมันร้องตะโกนเรียกหาอาม่าทำไมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยหรืออาม่าหายไป
ไม่ใช่หรอกแล้วไอ้เลี้ยงเราไปไหน
อ้าว
เอาเลี้ยงอ่ะ
เอ้ยวันนี้ไม่เห็นเลยนะ
เออ
อาม่าก็หายตาลีก็หาย
ยังไงกัน
ยังไงกันเนี่ย
รัก ไม่รัก รัก ไม่รัก
ก็ต้องใจบ้าง
รัก หรือว่ารักดีอ่ะ รักอยู่แล้ว ฉันก็สวยกว่าไม่จริง
เฮ้ย
จมูก
เธอ
อะไรอ่ะ
มีเห็นอาม่าใช่ไหม แก่ๆที่นั่งรถเข็นลายๆอ่ะ
เออที่นั่งรถลายๆคุ้นๆเหมือนกันนะ
เฮ้ย
เออมี่ได้ยินว่า อาม่าจะไปทำอึ๋ม
ที่มาเมื่อกี้นะใช่
อาม่าจะไปทำอึ๋ม
ใช่ นี่นะยังคิดเลยว่า ถ้ามี่ไปทำอึ๋มมาเนี่ยพี่เทพพิทักษ์เขาจะสนใจเราหรือเปล่านะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่เทพ
ว่ามี่จะไปทำอึ๋มมา ถ้ามี่ทำอึ๋มเนี่ย พี่เทพพิทักษ์จะชอบมี่มากขึ้นไหมคะ
มีเท่าไหร่ก็เท่ากันอ่าฮะอือหือ
เอาใจไปเลยค่ะพี่เทพ
เฮ้ย อาม่าจะไปทำอึ๋มจริงเหรอเนี่ย
เออเขาพูดเล่นหรือเปล่าเขาไม่รู้ถอยไปอ้วน
พี่เทพเลยหยบเลยหยบไปเดี๋ยวนี้พี่เทพ
เดี๋ยว
หยบ
อาม่าเขาเป็นคนพูดเล่นอะแต่ที่อาม่าหายไปนี่ของจริงนะ
ไม่อาม่าพูดเล่นแหละหายไปก็หายไปไปหาเอา
เข้ากันไหมอ่ะ พี่เทพ
เฮ้ย
พี่เทพค่ะ พี่เทพ
อาม่าหายไปทั้งตัวนะ
ทั้งคน
ไปดูหนังกันไหมคะพี่เทพค่ะ ไปดูหนัง
อาม่า
ไปทะเล
เอย คนมากมาย อยากได้ดี มีมั่งคั่ง สงสัยจัง คุณโอ ทิ้งเงิน แสน เอาสนามฟุตบอล ปลูกไร่แทน นี่เป็นแผน พอเพียง หรืออย่างไร พอเพียง
บ้านสำราญดี
พี่เทพ
อาม่าหายไปทั้งตัวนะ
ทั้งคน
ไปดูหนังกันไหมคะพี่เทพค่ะ ไปดูหนัง
อาม่า
ไปทะเล
อาม่าครับ อาม่า
อาม่าอยู่ไหนอาม่า
อาม่า
อาม่า
อาม่าครับ
อาม่า
อาม่าครับ อาม่า หายไปไหน หรือว่าไป เสริมอืม สะบึม สวย เป็นคู่ยิง ต้องอยากใหญ่ ให้ชายระทวย ได้โปรดช่วย บอกหน่อย ไหนพอ เพียง อาม่า อาม่า
อาม่า
นี่หายไปนานแล้วนะเดี๋ยวไม่ใช่อาม่า อันนี้อาอึม
ไอ้นี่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 ให้ทุกคนหยุด นี่เรามัวแต่ตะโกนเรียกกันแบบเนี้ยจะเจอไหมเนี่ย
ก็เป็นห่วงอะเป็นห่วง
เฮ้ยนี่เราต้องมาคิดกันว่า อาม่าน่ะหายไปไหนดีกว่า
ถ้าให้ผมเดานะ
ไอ้เบนมันยังคิดอยู่
อาม่าอาจจะไปสวนลุม
เฮ้ย
ไปลำไทเก๊กไงออกกำลังกาย
โอ้ยอายุป่านนั้นแล้วพี่
เองเอาสมองส่วนไหนคิดวะฮะอาม่าน่ะนั่งวีลแชร์จะเอาแรงที่ไหนไปลำไทเก๊กว่าแต่เองอะฮะเข็นอาม่ายังไงเห็นไปไหนก็ไปกับอาม่าเข็นไปเข็นมาอาม่าหายนี่มันยังไง
คิดได้ครั้งสุดท้าย
เมื่อวานเมื่อวานเข็นอาม่าอยู่
เออ
แล้วพอรถอาม่าโซ่หลุดผมใช้อาม่าไปเปลี่ยนโซ่
เออ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววีลแชร์มึงใส่โซ่ตรงไหนวะฮะ
มันเป็นรุ่นใหม่ไงแทนสายพานไง
เออแล้วมันใช้อาม่า
ใส่ แล้วผมก็ไม่เจออาม่าอีกเลย
ไม่เจออีกเลยอ่ะพี่คิดที่ว่าอาม่าหายไปไหน
อาม่า
นึกกันไม่ออกใช่ไหม
อาม่านี่ผัวแกตายไปนานยัง
สามสิบกว่าปีแล้วนะ
สามสิบกว่าปี
ใช่ ของแกขาดของแกขาด
ใช่แล้วถ้าอย่างนั้นอาม่าต้องไปเที่ยวบาร์โฮสที่ไหนว่าบาร์โฮสอ่ะ
สีลม
เออจะไปไหนอาม่าอาม่าต้องไปติดผู้ชายเพราะอาม่าผัวตายไปตั้งสามสิบปีฮะ
พูดไปอย่างเงี้ยนี่นี่ฉันเป็นผู้ใหญ่ในซอยฉันรู้
ใคร
ไอโอเลี้ยงไปไหน
เอ โอเลี้ยงก็ไม่อยู่เนี่ย
สงสัยไอ้โอเลี้ยงต้องพาอาม่าไปแต่งงานที่ต่างจังหวัดแน่ๆ
เฮ้ย
ไอ้อย่าไอ้อย่าเสียใจ
นี่ฉันว่า เตาเลี้ยงไม่มีทางที่จะพาอาม่าไปแต่งงานเพราะเตาเลี้ยงไม่มีตังค์มีทางเดียวเตาเลี้ยงต้องพาอาม่าไปเช่าห้องเล็กๆแล้วข่มขืนอาม่าแล้วป่านนี้มันคงฆ่าอาม่า
เฮ้ย ไปกันใหญ่แล้วนะ
มึงก็มึงก็บ้าไป
เบน
โหนี่อาม่า
ทางที่ดีเนี่ยนะพี่ว่านะถ้าหาว่าครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเมื่อไหร่เบนต้องรีบไปแจ้งความเลยเพราะโอเลี้ยงเนี่ยเข้าข่ายผิดข้อหาพรากผู้เฒ่า
บ้าเขาไม่จะพรากผู้เยาว์
อาม่าเยาว์ตรงไหนแล้วหัวขาวขนาดนั้น
แล้วก็แล้วก็นมหมดอายุด้วย นี่
อากงตายเพราะแบบนี้นะฮะ
เออเออเออนี่เอ็งอย่าเสียใจเอ็งอย่าเสียใจนะไหนๆว่าไอ้เลี้ยงมันก็อาจจะดูแลกันก็ได้อาจจะรักกันก็ได้
กลับมาเราต้องฉลองให้อาม่าแล้ว
เห็นเขามองกันสายตาตามองตามองกันโอ้ซึ้ง
หรือว่าตาเลี้ยงแอบกินอาม่าไปแล้ว
เนยมา
โอ้แต่ละเหตุผลพวกนั้นนะเนี่ย
ดีใจกับอาม่าที่อาม่าจะมีผัวเด็ก
เฮ้ยปลอบใจมันกำลังเสียใจอยู่อย่าไปพูดเล่นนะ
ผมจะเจออาม่าผมไหมเนี่ยนะ
เออเออถ้าถ้าไอ้เลี้ยงถ้าถ้าไอ้เลี้ยงนี่ต้องเรียกอะไรอากงใช่ไหม
อากงอากงเลี้ยง
มึงได้อากงไหนแน่
โอ้ย ตอนนี้ตามหาอาม่าผมก่อนเถอะนะ
เอางี้ละกันงั้นต่างคนต่างแยกแยกหาอาม่า
ไปหาอาม่าแล้วกันเดี๋ยว
อาม่า
อาม่า
อาม่าอาม่าบ้าไอ้เรื่อง
ไหนเนี่ยอาม่า
พักสายตาเถอะนะคนดี พักลงตรงนี้ สักนิดหนึ่งนะครับอาม่าวันนี้อิ่มอกอิ่มใจเหลือเกิน ไปก่อนนะครับ
เฮ้ยไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดแน่
เอ็งนี่ที่แท้เอ็งนี่เป็นคนพาอาม่าไปใช่ไหม
โอ้เปล่าครับนะเปล่าครับเปล่าครับ
พี่ลักพาตัวอาม่าเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ไม่เขาพาอาม่าไปวัดแล้วทีนี้ไหว้พระไหว้เจ้าเสร็จเขาก็พาอาม่ามากลับกลับมา
เดี๋ยวมันพาอาม่าไปไหนมา
ไปที่วัด
ไปทำอะไร
ก็ไปไหว้พระ
อาม่ามาโดนมันหลอกปะเนี่ย
ไม่
ทำบุญต้องแบบพอเพียงนะ
อาม่ามีอยู่สองร้อยทำบุญไปร้อยเดียว
แล้วทำไมมันต้องพักสายตาเถอะนะคนดีมันหมายความไง
เขาก็บอกอาม่าบอกว่าให้พักสายตา
ใช่ครับผม
ทำอย่างนั้นหนุ่มสาวจีบกันนั่นแหละ
ไม่ใช่พูดแล้วแบบหนาหน่อย
มันหลอกมาไปทำบุญปะเนี่ย
ไม่ไม่
หมดตัวปะเนี่ย
ไม่สองร้อยอาม่าให้ไปร้อยเดียว
นี่นี่เหลืออยู่ยังเหลืออยู่
คนเรามันต้องรู้จักพอเพียงใช่ไหมล่ะ
อ้าว
อ้าวหวัดดีหวัดดีหวัดดีทุกคนหวัดดีทุกคน
แหม มาคราวนี้แหมใส่ขาวมาเลยหลังจากพาอาม่าไปสำนึกผิดว่างั้นเนี่ย
โอ้สำนึกผิดเมื่อคืนไปอยู่ด้วยกันทั้งคืน
อะไร
อยู่ที่วัดด้วยกัน
แล้วนี่เราไปทำอะไรที่วัด
ไปนั่งถือศีลสมาธินั่งสมาธิไง
โอ้ย
นั่งวิปัสสนากรรมฐานอาม่าก็ไปทำบุญที่วัดเดียวกัน
เออถามดิแล้วได้อะไรมามั่งเข้าวัดไปแล้วเนี่ย
ก็ได้กันเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ยไม่ใช่ก็ได้บุญมานี่แหละ
ได้บุญมา
ได้ธรรมะมาฝาก
เออธรรมะคำสั่งสอนเนี่ยมีอะไร
ได้คำสั่งสอนคนเราต้องรู้จักพอเพียง ไม่ใช่ว่ามีน้อยก็ทำซะน้อยทำหมดเลยมีร้อยหนึ่งทำร้อยหนึ่งมีสองร้อยทำสองร้อยจะเอาอะไรกิน
เออ เออ
มีร้อยหนึ่งทำแค่สิบบาทก็ได้
เออ
ไม่ต้องไปทำเยอะทำไปแล้วอย่าไปตั้งใจจะได้ผลตอบแทนกลับมา
เออ เอาแบบประเทศแบบพระสิไหนลองสิ
แบบพระ
อ่า
เจริญพร
เออ
เขาเรียกคนเราต้องรู้จักฉกคิดนิยมนะ
อืม
ไม่ใช่ว่ามีร้อยบาทไปทำซะหมดเลยก็ไม่ใช่มันจะไม่มีอะไรจะกิน
อืม
มีสิบบาทก็อธิษฐานขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นไปไม่ได้หรอก impossible
อันนี้แถวนนทบุรีถ้าเกิดว่าไปแถวแถวโคราชอ่ะ
แถวโคราช
แถวโคราชก็เออลูกหลานเอ้ยคิดถึงกูก็มาหากูฮะ ไม่ต้องไป
แต่อย่างน้อยก็มากก็ทำบุญแบบพอเพียง
ทำบุญแบบพอเพียงคนเราต้อง
แต่เองนี่ไอโอ
เออ
เองก็ตัวดีนี่เอาแบบเยี่ยงอย่างไอ้อาม่า
อ่า
ฮะทำบุญแบบพอเพียงอยู่แบบเพียงพอแต่ไอ้นี่ดูดูมันทำ
เออ
อะไร
มันเอาสนามฟุตบอลไปปลูกผักนี่บ้าหรือดีนะฮะ
โอ้โห โอ้โห
ได้ปลูกธรรมดาไม่เท่าไหร่นะ
ยังไง
นี่มาไปปลูกกลางใจเมืองเลย
อ่า
ฮะ
โอ้ลาดพร้าว
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดฮะเอ็งคิดว่าลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนี่เป็นหนองกลางด่านแล้วไงฮะ
หนองอะไรวะ
หนองกลางด่านที่แถวบ้านผม
อยู่ที่ไหน
กาญจนบุรี
หนองหนองกลางด่าน
พูดแถวไหนวะ
หนองกลางด่าน
ไม่เคยไป
มันต้องไปปลูกแถวนู้นมันจะปลูกกลางเมืองแบบนี้
เออ
โอ้
ฟังฟังไว้
เออ
เออไม่พอเพียงอะไรเนี่ย
เออ
ท่านผู้ชมครับเคยทำอะไรที่รู้สึกว่าไม่พอเพียงหรือเปล่าครับ แล้วสำหรับคุณโอครับการนำสนามฟุตบอลเนี่ยมาทำเป็นสวนกลางกรุงเทพเนี่ย
ครับ
คุณคิดว่าคุณคิดถูกหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าผมคิดถูกครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าอันนี้คือคือความพอดีและพอเพียงของผมนะผมผมเริ่มจากผมมีต้นทุนอะไรในชีวิตอ่ะผมมีสนามฟุตบอลอยู่สิ่งที่ผมอยากทำคือสิ่งนี้
อืม ครับ ครับ
ผมทำไปแล้วผมมีความสุขไหมจุดคุ้มทุนผมถึงแล้ว
ครับ
ผมรู้สึกได้เลยว่าผมถึงมานานแล้ว
ครับ
อ่าถ้าผมถึงนานแล้วคือผมพอดีและพอเพียงณจุดนั้นแล้วครับครับ
ครับ
ผมว่าถ้าเกิด เอ่อ รู้อย่างนี้เนี่ยนะผมทำมานานแล้ว
อืม
อืมทำมาแล้วก็ไม่ต้องเอาตังค์ไปลงทุนทำสนามฟุตบอลหรือไปทำอะไรอย่างนี้
อื ม
ผมไปทำเกษตรเนี่ยผมเริ่มเริ่มเริ่มได้ตั้งนานแล้วแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดผมไม่ไม่ได้ไปทำอะไรอ้อมโลกมาตั้งหลายแหล่เนี่ยผมอาจจะไม่ได้มีวันนี้ก็ได้อาจจะไม่ได้คิดได้ว่าไอ้นั่นไม่ได้มีความสุขนี่ไอ้นี่ไม่มีความสุขทุกอย่างเป็นประสบการณ์สอนเราหมดครับ
ครับ ครับ ประสบการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับก็สามารถสอนเราได้และท้ายที่สุดในความสำเร็จในวันที่เราประสบความสำเร็จ
ครับ
เราจะรู้ว่าทุกๆความสำเร็จมันเกิดจากการที่เราล้มมาก่อนหรือว่าเกิดจากการที่เราได้เรียนรู้จากสิ่งที่
อืม
เรารู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ผิดๆนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ทุกคนไม่สามารถเป็นไม้บรรทัดให้กับใครได้ครับว่าความพอเพียงของแต่ละคนมากน้อยขนาดไหนหรือความพอเพียงของเรา เพียงพอหรือยังความพอเพียงของเขาถูกต้องหรือเปล่านะครับสุดท้ายแล้วต้องหาความพอเพียงในแบบของตนเองนะครับ และในวันที่รู้สึกพอเพียงแล้วอย่าลืมแบ่งปันความพอเพียงนั้นให้กับคนที่อยู่รอบข้างเราด้วย โลกใบนี้ ที่ต้องการ คือคนกล้า คนที่ซา คนท้าทาย ได้สร้างสรรค์ คนส่วนมาก มักยื้อแย่ง และแข่งกัน แต่คนนั้น กลับพอเพียง เลี้ยงตน เอง
ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดผมไม่ไม่ได้ไปทำอะไรอ้อมโลกมาตั้งหลายแหล่เนี่ยผมอาจจะไม่ได้มีวันนี้ก็ได้อาจจะไม่ได้คิดได้ว่าไอ้นั่นไม่ได้มีความสุขนี่ไอ้นี่ไม่มีความสุขทุกอย่างมีประสบการณ์สอนเราหมด
บ้านสำราญดี
นี่ไอโอ
ครับ
เองกับตัวดีนี่เอาแบบเยี่ยงอย่างไอ้อาม่า
อ่า
ฮะทำบุญแบบพอเพียงอยู่แบบเพียงพอแต่ไอ้นี่ดูดูมันทำ
อะไร
มันเอาสนามฟุตบอลไปปลูกผักนี่บ้าหรือดีนะฮะและไอ้ปลูกธรรมดาไม่เท่าไหร่นะ
ยังไง
นี่มาไปปลูกกลางใจเมืองเลย
อ่า
ฮะ
ลาดพร้าว
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดฮะ
นี่ขอพูดสรุปเลยนะ
อ่า
สรุป
โอ้ยจะสรุปเรื่องอะไรก็พูดไปดิ
สรุปสรุปแล้วเนี่ยที่แกหายไปเนี่ยแกไปบวชมาใช่ไหม
กำลังคิดอยู่ว่าจะไปบวช
อ๋อ
เพราะกำลังฝึกจิตฝึกสมาธิฝึกเทศอยู่
อ๋อจะไปบวชแล้วได้บวชไหมนะ
มันก็ไม่ได้บวชเลย
ทำไมถึงไม่ได้บวชล่ะ
เขาแห่เลยวัด
ทำไม
นี่บวชแห่เลยวัดก็เลยไปก็ไม่เห็นจะยากก็ไปยูเทิร์นกลับมาดิ
ยูเทิร์นกลับมามันยูเทิร์นกลับมาแล้ววัดมันอยู่อีกฝั่งนึง
อ๋อ
มันไปไม่ได้ทางไปอยู่ฝั่งนึง
ขาไปวัดอยู่ซ้าย
เออขากลับอยู่ขวา
ดันไปอยู่ขวา
โอ้บวชไม่ได้
อ้าวแล้วแล้วไปฝึกฝึกอะไรมามั่งเอา
ก็ฝึกเทศมาเนี่ย
ได้เปล่า
ฝึกธรรมะ
อย่างศีลน่ะศีลได้ไหมศีล
ศีลห้าเขาต้องเรียนรู้ไว้
ครบไหม
ศีลห้า
ศีลห้าเขาบอกปานาเขาห้ามฆ่าสัตว์ถ้าฆ่านอกวัดแล้วก็ไม่เป็นไร อาทินนาก็ห้ามลักทรัพย์แต่เจ้าของเขาหลับแล้วก็ไม่เป็นไร กาเมก็ห้ามเล่นชู้ถ้าผัวไม่อยู่คงไม่เป็นไร มุสาก็ห้ามพูดเท็จแต่ถ้าพูดสำเร็จแล้วคงไม่เป็นไร สุราแล้วก็ห้ามกินเหล้าแต่ถ้ากินไม่เมาแล้วก็ไม่เป็นไร
อยู่วัดก็อยู่ไม่ได้มึงรีบออกไปออกไปออกไป
นี่ศีลห้า
มั่วปะเนี่ย
แล้วเทศแล้ววิธีเทศล่ะ
วิธีเทศก็บอกว่าโปติโปโยโมนะโสติโสโสโส
แปลว่า
การเป็นขี้กากเป็นลาภอันประเสริฐ
มีแล้ว
เกี่ยวไหมเนี่ย
ขี้กากหาซื้อได้ไหม
เออไม่ได้
ไม่มีขายไหมล่ะ
ไม่มีขาย
นั่นแหละเป็นลาภประเสริฐของเราแล้ว
แต่ทางแต่ทางจีนเขามีแล้วขี้กากเซินเจิ้นมีแล้ว
โอ้โห
นี่ไม่เอางี้ว่าตกลงนี่เองจะจะขายสนามบอลอะไรมาทำไร่ทำนาจริงเปล่า
อ๋อผมคิดดีแล้วครับ ผมคิดดีแล้วผมจะเปลี่ยนสนามฟุตบอลเป็นไร่นาเป็นสวนครับ
อ๋อถูกต้องแล้วเขาบอกคนมีความคิดที่ดี เขาก็คิดดีทำดีก็ได้ดี คิดเป็นทำเป็นก็ได้เป็น คิดเอาทำเอาก็ได้เอา เอาผลผลิตทางการเกษตรเขามาใส่สมองตัวเองเรียนรู้
แสดงว่าเห็นดีเห็นด้วย
เห็นดีด้วยว่าความคิดที่ดีแล้วโยมโอนะ
เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะในเมื่อใจมันต้องการ
นี่เนี่ยถ้าแกจะปลูกเนี่ยเอาตะเลี้ยงไปปลูกในสนามบอลนี่ไงมันน่าจะขึ้นดีไอ้ตัวเนี้ย
บอกให้ฉันไปเทศให้ต้นผักฟังต้นไม้ฟังนะ
โอ้ย
ผักจะได้โต
มันจะเฉาอะสิ
ตัวสมอง
หากนึกถึง หนึ่งหนุ่มหล่อ พ่อเทพพิทักษ์ สาวสาวรัก สาวสาวหลง คงหล่อ ลาว นั่นขนาด เทพพิทักษ์ หล่อไม่เบา ยังจะเข้า เกาหลี ทำสัญ ยกรรม
อย่าไปเลยนะคะ
ปล่อยพี่ปล่อยพี่
อย่าไปเกาหลีเลยนะคะ มีว่าอยู่นี่ดีกว่าอย่าเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนหยุด
แค่นี้ก็หล่อแล้ว
พี่จะไปเกาหลีพี่ไม่ได้ไปศัลยกรรมความหล่อ
อ้าวแล้วพี่ไปไหน
พี่จะไปศัลยกรรมลดความหล่อ พี่รู้แล้วว่าความหล่อของพี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พี่ขอหล่อแบบพอเพียงดีกว่ารู้ยัง ปล่อยพี่ปล่อยพี่ปล่อย
น้าเลี้ยงครับ อย่าหาว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้เลยผมขอยืมชุดที่น้าใส่ได้ไหมผมจะไปงานศพพ่อเพื่อนผมไม่มีจริงๆครับ
ฮะ
ชุดขาวดำผมไม่มีเลย
จะยืมไปงานศพพ่อเพื่อน
ครับ
แล้วน้าจะใส่อะไรอ่ะ
นี่ไอ้โอ๋ อะไรของเองเนี่ย ฮะ จะไปงานศพพ่อเพื่อนนี่ต้องมาเดือดร้อนคนอื่นใครหาเสื้อผ้าใส่ไปงานศพเนี่ยนะ
ก็ผมไม่มีนี่ครับ
อ้าวไม่มีเร่งไปทำอะไรอยู่ฮะเงินทองไม่มีปัญญาที่มา
ไม่ใช่เงินนะผมมีครับแต่ผมไม่มีเวลาจะไปซื้อเสื้อผ้าเพราะผมเนี่ยกำลังมันอยู่กับการปลูกผักทำการเกษตรจนไม่มีเวลาเตรียมเสื้อผ้าไงล่ะครับ
นี่ไงนี่ไงเพราะความคิดของเองอะที่เองทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันคุ้มไหมล่ะมันคุ้มไหมฮะ
มันก็อาจจะไม่คุ้มหรอกครับ ความสุขของผมอะมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่เงินมากหรือเงินน้อยมันขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยคือสิ่งที่ผมตั้งใจจะทำและผมมีความสุขกับมันครับ
โอ้ เอางี้ถ้าเองมีความสุขกับการปลูกผักแล้วก็เองไม่ต้องมายืมชุดหรอกนะเองก็นุ่งผักกาดห่อผักคะน้านะผักคะน้าไปงานศพเพื่อนพ่อเองไป
เอาไปไหน
อ้าวก็ถอดให้มันไง
รถฉันจะใส่ไปนั่งวิปัสสนา
เอ้ยเราแก้ผ้านั่งก็ไม่มีใครเห็นหรอก
บ้าหรือเปล่า
คุณโอครับจากในละครเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่มีเสื้อไปใส่ไปงานศพ
ครับ
เรื่องจริงเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
เรื่องจริงเป็นแบบว่าคือผมเวลาจะทำอะไรผมก็จะจริงจังหน่อยนะคือแบบว่า จะหาวิธีทำไงก็ได้ให้เราอยู่กับตรงนี้ตลอดเวลาผมก็
อืม
เริ่มอยู่สักพักหนึ่งผมรู้สึกว่าเสื้อผ้าหลายหลายชุดที่ผมไม่ได้ใช้เลยผมก็เลยเก็บไว้เฉพาะเสื้อยืดกางเกงขาสั้น
อืม
รองเท้าฟองน้ำอะไรเงี้ยที่เหลือเนี่ยเสื้อผ้ารองเท้ายกให้คนงานพม่าข้างบ้านหมดเลย
อืม
เขาก็ไปแบ่งปันแจกกันไปครับ
อืม
ก็วันที่พ่อเพื่อนผมเสียนะครับก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่ไปงานพระราชทานเพลิงศพที่วัดพระศรีครับ
อ๋อ
โอ้โหคราวนี้แบบ ทำยังไงดีเราก็ต้องใส่เท่าที่เรามีนี่แหละเข้มๆหน่อยแล้วก็ไปยืนหลบๆอยู่ครับพอเขากลับหมดถึงจะได้ไป แสดงความเสียใจกับเขาครับว่าคือเสียใจด้วยแล้วก็เราก็ต้องขอโทษเขาด้วยที่ไม่เหมาะสมเลยชุดเชิ้ตอะไรเงี้ย เราวันนั้นเราได้กลับมานั่งนึกถึงคำ ในหลวงนะท่านท่านไม่เคยสอนให้เราจนนะท่านสอนให้เรารู้จักตัวเองรู้จักสมดุลชีวิตรู้จักความพอดีของตัวเราเองรู้จักตัวเองปุ๊บเราจะพอดีอย่างเงี้ยเนี่ยเรา เราบอกตัวเองได้เลยว่าเนี่ยเราหลอกตัวเองอยู่เราไม่ได้พอดี
อืม
เนาะเราพอเรารู้รู้จักตัวเองปุ๊บเนี่ยโอเคหลังจากนี้ทุกวันเราจะต้องชั่งน้ำหนัก ซ้ายขวาของเราว่าเราจะพอที่ตรงไหน
ผมชอบคำหนึ่งเมื่อกี้
อืม
คือในความพอเพียง
อืม
นอกจากคำว่าเราต้องเรียนรู้ตัวเองเนี่ยคือเราต้องรู้จักสมดุล
อืม ใช่รู้จักสมดุล
ใช่ไหม เราต้องรู้จักชั่งว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
คำว่าพอเพียงเนี่ยเราประหยัดเกินไปหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วกาลเทศะต่างๆเวลาสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันถูกจังหวะและโอกาสหรือเปล่า
ใช่ อืมถูกต้องเลย
อืม
นั่นนะ
ครับอ่ายังไงนะครับสำหรับวันนี้ไหนๆคุณโอมาแล้วนะครับและเก่งก็อยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
ผมก็อยากจะฟังบทเพลงเพราะๆจากคุณโอนะครับ
โอ้ ยครับครับ
เพื่อที่จะเล่นกีตาร์ให้ผมฟังเหมือนบรรยากาศตอนที่น้ำกำลังท่วมอยู่
ครับ โอ้โห
แล้วเรานั่งเล่นอยู่บน
<laughs>
หลังคานะครับผมช่วยเล่นให้ผมฟังได้ไหมครับ
โอ้โห บรรยากาศดีเลยครับผมเล่นกีตาร์ไม่เก่งนะครับ
แล้วเดี๋ยวลา
<laughs> ลองดูนะครับ
ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราลากันด้วยเพลงนี้เลยครับ
ครับครับครับ
<laughs> ขาห้อง อ่า
ฉันต่อเรือด้วยหัวใจเตรียมพร้อมเดินทางไป ท่องทะเลดูสักที คลื่นลมนั้นรุนแรงรู้ดีแต่เสียงหัวใจที่มี บอกฉันให้ลองออกไปเผชิญกับมัน หากอยากเห็นพื้นแผ่นดินสดใส แต่ไม่ยอมลอยเรือข้ามไป ปล่อยเรือไว้อย่างนั้น แล้วอีกเมื่อไรจะถึงฝั่งฝัน ต้องขอไปตามใจสักวัน ออกตามฝันสักที
สุดยอดมากๆครับ
วันนั้นเราได้กลับมานั่งนึกถึงคำในหลวงนะท่านท่านไม่เคยสอนให้เราจนนะท่านสอนให้เรารู้จักตัวเองรู้จักสมดุลชีวิตรู้จักความพอดีของตัวเราเองรู้จักตัวเองปุ๊บเราจะพอดีอย่างเงี้ยเนี่ยเรา เราบอกตัวเองได้เลยว่าเนี่ยเราหลอกตัวเองอยู่เราไม่ได้พอดี
เนี่ยครับวันนี้ผมนำผลนี่
นี่ครับ
<laughs> กะหล่ำเดือน
อะไร
นี่นี่พวกเธอไม่รู้เหรอตอนนี้พี่เทพอยู่ในโรง
โรงเตรียมเหรอ
โรงพยาบาลเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้
ไม่ดีหรอกนะ ตรงนี้ก็มีแต่หา หากใครที่มีปัญหา แต่อยากจะหาก็มาทางนี้ นะจ๊ะ ลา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  บ้านสำราญดี